พี่น้องที่รัก วันนี้ถ้าจะเปรียบคือเรามาเข้าเฝ้า พระมหากษัตริย์นิรันดร พระเยซูบนไม้กางเขน ทุกบ้านที่เป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ มีกางเขนของพระเยซู นี่เป็นบัลลังก์ของพระเยซู พี่น้องที่รัก ทุกวัดไม้กางเขนจะอยู่ตรงกลาง หรือต้องโดดเด่นที่สุด นี่คือความเชื่อของเรานี่คือจิตตารมณ์คริสตชน นี่คือหลักชัยเปรียบเทียบ เป็นหลักชัยนิรันดร พระเยซูยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระเยซู ลูกวางใจในพระองค์ พี่น้องที่รัก พ่อ จะให้พี่น้อง เอาพระวรสารนำมาทั้งหมด มาพิจารณาพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนขณะที่พ่อเทศพี่น้องมองไม้กางเขนไว้ก็ได้ มีอะไรบ้างที่เราพบบนไม้กางเขน ในเวลาที่พระองค์ถูกตรึงกางเขน ถ้าเราเจาะลึกลงไปในพระวรสารทั้งสี่ พ่อสารบุญยอน วัดเราเป็นวัดเซนต์จอห์น พ่อเริ่มจากนักบุญยอน นักบุญยอนเห็นใครบนไม้กางเขน โดยการดลใจของพระจิตเจ้านักบุญยอห์นเห็นพระเยซูที่ถูกตรึงก่อนจะถูกตรึงนั้น พระเยซูเจ้าอยู่ต่อหน้าปิลาโต ปิลาโตสนทนากับพระองค์ ปิลาโตถามพระองค์ว่าความจริงคืออะไร พระเจ้าไม่ตอบ เพราะพระองค์คือองค์ความจริง ยืนอยู่ต่อหน้าปิลาต และปิลาโตได้นำพระเยซูเจ้าออกมาสวมเสื้อสีม่วงแดง สวมมงกุฎหนาม นำพระองค์ออกมาที่ที่ลานที่ชื่อว่ากับบาทา เราเรียกว่ารีทรอสตอตอส นั่นหมายถึงลานศิลาเราได้ยินในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อพระองค์นำเมื่อนำพระเยซูเจ้าออกมานั้นประชาชนบรรดาทหารต่างร้อง โห่ร้องในเชิงเขาใช้ว่าไอโรนี ภาษาประชดประชันแต่สวนกลับคือความจริง พระองค์ถูกนำออกมาที่ลานออกมาที่หน้าจวนผู้ว่าราชการและถ้าไปอ่านยอห์นดีๆ ปิลาตพาพระองค์ออกมาและให้นั่งบนบัลลังก์ ไปอ่านดีๆปิลาตไม่ได้นั่งบนบัลลังก์นะ เวลาที่จักรวรรดิโรมันปกครองอาณาจักร และปกครองไปทั่วโรมันจะแต่งตั้งกษัตริย์ และหลักการก็คือผู้ว่าราชการหรือผู้สำเร็จราชการต้องนำชายคนนั้นออกมาสวมชุดกษัตริย์แสดงให้กับทุกคนและพูดคำคำหนึ่งว่า Ecce Homo นี่คือคนคนนั้น และเราได้ยินปีลาตพาพระเยซูเจ้าออกมาและบอกว่า Ecce Homo นี่คือคนคนนั้นและประชาชนจะโห่ร้องเชิญขึ้นบัลลังก์เชิญขึ้นบัลลังก์ และเราได้ยินเสียงว่าอะไรเอาไปตรึงกางเขนเอาไปตรึงกางเขน เพราะบัลลังก์ของพระเยซูคือไม้กางเขน พี่น้องที่รักนั่นคือพระสารบุญยอน และเมื่อพระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขน เสื้อของพระองค์ถูกแบ่งเป็นสี่ส่วน สี่ในพระคัมภีร์พระสารบุญยอนคือทั่วทุกทิศทหารโรมันนำไปคนละส่วนนำความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้าไปประกาศทั่วจักรวรรดิ และทั่วโลก ในความหมายที่แฝงอยู่ พี่น้องที่รัก นี่คือความหมายที่มาจากยอห์นพระองค์เป็นกษัตริย์บนไม้กางเขน นบุญมาระโก เมื่อพระเจ้าถูกตรึงแล้วมีสัจธรรมปรากฏ ในคำเยาะเย้ย มาโกบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบเก้าผู้คนผ่านไปมาต่างสบประมาทพระองค์สั่นศีรษะเยาะเย้ย และดูคำเยาะเย้ย ท่านผู้ทำลายพระวิหารและจะสร้างขึ้นใหม่ได้ในสามวัน ไม่มีใครทำได้ แต่คำเยาะเย้ยแบบนี้แปลว่าอะไร พระองค์เป็นพระเจ้า ท่านผู้ทำลายพระวิหารและสร้างขึ้นใหม่ได้ในสามวันมีแต่พระเจ้าที่ทำได้พี่น้องครับพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนถูกยืนยันเป็นพระเจ้า และเขาบอกว่าจงช่วยตนเองให้รอดพ้นและลงมาจากกางเขน บรรดาหัวหน้าสมณธรรมาจารย์ต่างเยาะเย้ย มีแต่คำเยาะเย้ย แต่คำเยาะเย้ยนั้นสวนกลับเป็นความจริง บรรดาหัวหน้าสมณธรรมาจารย์เยาะเย้ย เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ว้าว คำแรก ท่านผู้สร้างพระวิหารขึ้นใหม่ในสามวันยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเจ้า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ประโยคนี้ยืนยันว่าพระองค์เป็น the savior of the world เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระวรสารซ่อนความจริงอย่างลึกซึ้งในคำเยาะเย้ย และเขาพูดว่าพระคริสต์หมายถึงพระเมสสิยากษัตริย์แห่งอิสราเอล ถ้าอ่านพระวรสารบุญมาโกตรงนี้เราจะร้องว้าวกับพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์เป็นพระคริสต์พระองค์เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล พี่น้องครับในคำเยาะเย้ยถากถาง แต่เผยความจริงที่ลึกซึ้งและความสง่างามของพระเยซูเจ้าที่สุดคือบนไม้กางเขน ไม่มีอะไรสวยงามกว่านี้อีกแล้ว และพระองค์ได้ถูกอัญเชิญ ทุกคนโห่ร้องและถ้าไปดูพระสารบุญมาโกทหารทั้งกองมาพร้อมกันก่อนจะตรึงกางเขนพระองค์ นำพระองค์เข้าไปในลานจวนชั้นในของผู้ว่าราชการแล้วเรียกทหารทั้งกองมาพร้อมกันคลุมพระองค์ด้วยเสื้อสีม่วงแดงแต่งชุดพระองค์ให้เป็นกษัตริย์ในเชิงเยาะเย้ยแต่เป็นการเผยความจริง นำหนามมาสวมเป็นมงกุฎเป็นมงกุฎสวมพระเศียร แล้วคำนับพระองค์พลางพูดว่าข้าแก่ข้าแต่กษัตริย์ของชาวยิวขอทรงพระเจริญ ทุกคำเยาะเย้ยกลับเปิดเผยความจริง นี่คือวรรณกรรมประเภทเขาเรียกว่าไอโรนี ใช้คำเยาะเย้ยทั้งหมดเผยว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร และสำหรับนักบุญลูกาที่เราได้ยินในวันนี้จำต่อไปได้ ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวลงมาจากกางเขนและช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ เพราะมีเขียนไว้เหนือพระองค์ว่ากษัตริย์ของชาวยิว ไอ เอ็น อาร์ ไอ ที่อยู่บนนั้น เป็นตัวย่อภาษาลาติน เยซุส นาซาเรนุส เร็กซ์ ยูเดโอรุม เยซุสคือพระเยซู นาซาเรนุสคือชาวนาซาเรต เร็กซ์แปลว่ากษัตริย์ ยูเดโอรุมแปลว่าของชาวยิว ไอ เอ็น อาร์ ไอ ผู้ร้ายคนหนึ่งพ่อสารบุญมาโก ดูหมิ่นพระองค์ด้วยคำพูดว่าแกเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ พระองค์เป็นพระคริสต์ จงช่วยตนเองให้รอดพ้น และช่วยเราด้วยสิ ในเชิงกลับพระองค์เป็นพระคริสต์พระองค์กอบกู้ทุกคน และโจรอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างพระองค์ในลูกา แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ เราได้ยินในพระวรสาร พระองค์เป็นพระเจ้า เรามารับโทษก็สมควรแล้วแต่ผู้นี้ไม่ได้ทำผิดเลยคำพูดของโจรคนนั้นยืนยันว่าพระเยซูเจ้าเป็น innocent เป็นผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องครับ นี่คือสัจธรรมจากไม้กางเขน นี่คือสัจธรรมจากบัลลังก์ถ้าเราไปหาพระมหากษัตริย์ปกติแล้วเราจะก้มกราบ Majesty พระองค์ทรงสูงสุดพระองค์ทรงความดีพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงพระทัยเมตตา บนไม้กางเขนคำพูดเยาะเย้ยทั้งหมดพลิกกลับคือคำสรรเสริญทั้งหมด ที่ซ่อนไว้ในความบาปของมนุษย์ และความจริงของพระเยซู พี่น้องที่รักครับ และที่สุดเราได้ยินพระเยซูเจ้าชายคนนั้นบอกว่าคนที่เป็นคนที่อยู่ข้างขวาบอกว่า ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำผิดเลย และเขาทูลพระเยซูเจ้าว่า ข้าแต่พระเยซูโปรดระลึกถึงข้าพเจ้าด้วยเมื่อพระองค์เสด็จเข้าสู่พระอาณาจักร พระเจ้ายืนยันวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ ภาษากรีกต้นฉบับตรงนี้ แทนที่จะใช้คำว่าบาซิเลยาตูเทอูอาณาจักรของพระเจ้าแต่ตรงนี้ใช้คำว่าพาราไดส์ สวรรค์ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาเปอร์เซีย พาราไดส์คงไม่ใช่หมายถึงผับบาร์ที่ติดว่าพาราไดส์ แต่ปาราดีโซในภาษากรีกต้นฉบับคืออุทยานที่ร่มเย็นเป็นสุขมีน้ำต้นไม้อุดมบริบูรณ์ พี่น้องที่รัก วันนี้เราสมโภชพระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์จงภูมิใจในกษัตริย์ของเรา จงภูมิใจในบัลลังก์ของพระเยซูพี่น้องที่รักตอนพ่อเป็นเด็กพ่อเคยไป ไปเขาเรียกว่าไปทัศนศึกษา และเวลาเข้าไปในพระบรมมหาราชวังแม้ไม่มีพระมหากษัตริย์อยู่พวกเราต้องคุกเข่าพวกเราต้องกราบเขาบอกว่าอ้าวเชิญให้พวกเราต้องกราบพระที่นั่ง ขณะพระที่นั่งพระเก้าอี้ ซึ่งเป็นบัลลังก์เรายังกราบ พี่น้องที่รักพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน นี่เป็นบัลลังก์นิรันดรนี่คือบัลลังก์ของกษัตริย์นิรันดรซึ่งเราได้ยินในพระคัมภีร์วันนี้ว่าซามูเอลบอกดาวิดเป็นกษัตริย์ของชาวยิวในที่สุดของชาวอิสราเอล ดาวิดเป็นกษัตริย์ตามพระทัยของพระเจ้าดาวิดเป็นกษัตริย์ปกครองจากเมืองเฮบรนดาวิดเป็นคนเลี้ยงแกะดาวิดปกครองด้วยจิตอารมณ์ของผู้อภิบาลและที่น่ารักมาก ดาวิดเป็นกษัตริย์ในอุดมคติของชาวยิวและเขารอคอย Son of David บุตรของดาวิดและพระเยซูเจ้าได้ชื่อว่าพระเยซูโอรสดาวิด พี่น้องที่รักดาวิดภาษาฮีบรูแปลว่าที่รัก กลับไปบ้าน เรียกแม่เรียกสามีเรียกภรรยาว่าดาวิดแปลว่าที่รัก และพระเยซูเจ้าเป็น Son of David และเรารู้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรสุดที่รักของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ พ่ออยากสรุปบทเทศของพ่อวันนี้เมื่อเรารวบรวมคำเยาะเย้ยทั้งหมดที่กลายเป็นการประกาศความจริงพ่อสรุปด้วยบทอ่านที่สองว่า พี่น้อง จงขอบคุณพระเจ้าพระบิดาด้วยความยินดี พระองค์โปรดให้ท่านเป็นบุคคลที่เหมาะสมจะอยู่ในแสงสว่าง มีส่วนรับมรดกกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ของพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจความมืด ทรงนำเราไปสู่อาณาจักรของพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ เดชะพระบุตรนี้ เราได้รับการไถ่กู้ พ่อขอให้พี่น้องเจริญชีวิตอย่างมีความสุข ยอมรับพระองค์เป็นกษัตริย์นิรันดร พี่น้องครับ บัลลังก์ของพระองค์คือไม้กางเขน มงกุฎของพระองค์สง่างามที่สุดคือมงกุฎหนาม และนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นกษัตริย์ผู้ถ่อมองค์ เป็นกษัตริย์ผู้ซึ่งช่วยเราให้พ้นจากบาปและความตายตลอดนิรันดร ขอให้เรานมัสการสรรเสริญพระองค์และชีวิตเราจงสนองพระเดชพระคุณ พระเดชพระคุณนี้ไม่มีความโหดร้ายเลย แต่เป็นพระคุณแห่งการให้อภัยที่สุด ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรานมัสการสรรเสริญพระองค์ อาเมน